สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน บทเรียนก่อนเราได้เห็นจุดจบของอาณาจักรอิสราเอลฝ่ายเหนือไปแล้ว และบทเรียนวันนี้เราจะได้เห็นจุดจบของอาณาจักรยูดาห์ฝ่ายใต้กันบ้าง ในพระธรรมสองพงศาวดารบทที่ สามสิบสาม ถึง สามสิบหก ครับ โดยมีหัวข้อคือ หนทางของยูดาห์ไปสู่การตกเป็นเชลย ขอเชิญสำรวมใจอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์และชอบธรรม ขอบคุณพระองค์ที่โดยพระคุณ ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงได้รับความชอบธรรมผ่านทางความเชื่อวางใจในพระเยซู ขอพระองค์ทรงใช้บทเรียนวันนี้สอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้จักความชอบธรรมแห่งชัยชนะของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะสรรเสริญและยกย่องความชอบธรรมของพระองค์ตลอดชีวิต กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ทุกวันนี้เราจะเห็นภาพของผู้คนหรือกลุ่มต่างๆออกมาเรียกร้องความชอบธรรมให้กับตนเองหรือบุคคลที่พวกเขาคิดว่าสมควรได้รับความชอบธรรม ภายใต้แนวคิดที่ว่าทุกคนมีความชอบธรรมในบางสิ่งบางอย่าง ขอบคุณพระเจ้าที่คนไทยมีเสรีภาพในการแสดงออกเพื่อเรียกร้องความชอบธรรมโดยสันติวิธีครับ อย่างไรก็ตาม ในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้ว ไม่มีมนุษย์สักคนที่ชอบธรรมเลย พระองค์เพียงผู้เดียวทรงชอบธรรมอย่างสมบูรณ์แบบในพระลักษณะและพระราชกิจ โดยพระคุณ พระองค์ได้ประทานความชอบธรรมของพระองค์แก่ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ และเชื่อวางใจในพระเยซูพระบุตรของพระองค์ เราจึงมีความหวังเสมอ เพราะความชอบธรรมของพระองค์ที่อยู่ในเรามีชัยชนะเหนือการทำลายของบาป บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็นสองส่วน ได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง ชัยชนะผ่านทางหายนะ และส่วนที่สอง ชัยชนะผ่านทางพระสัญญา ข้อความสำคัญคือ ความชอบธรรมของพระเจ้ามีชัยชนะเสมอ ส่วนแรก ชัยชนะผ่านทางหายนะ ซึ่งหายนะอย่างแรกคือหายนะของการกบฏ มนัสเสทรงขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อจากเฮเซคียาราชบิดา เมื่อมีพระชนมายุ สิบสอง พรรษา ถึงแม้พระองค์จะได้ทรงเห็นการปกครองของเฮเซคียาที่อยู่ในทางของพระเจ้า แต่พระองค์กลับทรงทำสิ่งที่ชั่วร้ายมากในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตามแบบอย่างอันน่าชิงชังของชาวคานาอัน มนัสเสทรงยอมให้บาปล่วงล้ำเข้าไปในพระทัยของพระองค์ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงเลือกกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายแทนที่จะทรงสานต่อการฟื้นฟูฝ่ายจิตวิญญาณจากราชบิดาของพระองค์ มนัสเสทรงเป็นกษัตริย์ที่ทรงปกครองอาณาจักรยูดาห์ยาวนานที่สุด คือ ห้าสิบห้า ปี แต่น่าเสียดายที่พระองค์ก็ทรงเป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้ายที่สุดเช่นกัน พระองค์ทรงสร้างสถานบูชาบนที่สูง แท่นบูชาพระบาอัล และเสาเจ้าแม่อาเชราขึ้นมาใหม่ และนมัสการดวงดาว นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงสร้างแท่นบูชาสำหรับพระต่างๆในพระวิหารของพระเจ้า ซึ่งควรเป็นสถานที่สำหรับนมัสการพระเจ้า พร้อมทั้งนำโอรสของพระองค์เองมาเผาบูชายัญ เล่นคาถาอาคม ทำนายโชคชะตาราศี ใช้เวทมนต์ และปรึกษาคนทรงกับหมอผี มนัสเสทรงชักนำชาวยูดาห์และชาวเยรูซาเล็มให้หลงผิดไป ถึงแม้จะมีผู้เผยพระวจนะมาเตือน แต่พระองค์ก็ไม่ทรงรับฟัง เพราะทรงรักบาปมากกว่าพระเจ้า สิ่งที่มนัสเสทรงกระทำนั้น ยั่วยุพระพิโรธของพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงส่งแม่ทัพของกษัตริย์อัสซีเรียมาสู้รบ กองทัพอัสซีเรียจับมนัสเสไปเป็นเชลย เอาเบ็ดเกี่ยวจมูก พันธนาการด้วยโซ่ตรวนทองสำริด และคุมตัวไปยังบาบิโลน ในความทุกข์ลำบาก มนัสเสทรงถ่อมพระทัยลงอย่างยิ่ง และทรงร้องขอความเมตตาจากพระเจ้า พระเจ้าทรงนำมนัสเสมาถึงทางตัน เพื่อมนัสเสจะทรงตระหนักว่าพระองค์ทรงต้องการพระเจ้า โดยพระเมตตาพระเจ้าทรงสดับฟังและทรงตอบคำทูลวิงวอน พระองค์ให้มนัสเสได้กลับคืนสู่กรุงเยรูซาเล็มและราชอาณาจักรอีกครั้งหนึ่ง มนัสเสจึงทรงสำนึกว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้า บาปใดทำให้ดวงตาของคุณมืดบอดจากความจริงหรือไม่ คุณตัดสินใจในบางเรื่องที่ทำให้คุณออกห่างจากพระเจ้าหรือไม่ ขอให้คุณรีบกลับใจและกลับมาหาพระเจ้าโดยเร็ว เพื่อคุณจะสามารถแยกแยะสิ่งดีออกจากสิ่งชั่วได้ แล้วเลือกทำสิ่งดี เพราะหนทางของพระเจ้าถูกต้องเสมอ เวลานี้มนัสเสทรงเปลี่ยนไปเป็นคนละคน พระองค์ทรงพยายามแก้ไขความผิดที่พระองค์เคยทรงกระทำ แม้กระนั้นผลของบาปก็ยังคงหลงเหลืออยู่ในอาณาจักรของพระองค์ ซึ่งต้องใช้เวลาในการสร้างใหม่ กล่าวคือ ถึงแม้พระองค์จะทรงกำจัดรูปเคารพต่างๆ และรื้อฟื้นการนมัสการพระเจ้า แต่ประชากรยังคงถวายเครื่องบูชาตามสถานบูชาบนที่สูงทั้งหลาย เพียงแต่ถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา หลังจากที่ผู้คนถูกชักนำให้หลงผิดเป็นเวลานาน แม้พวกเขาจะกลับมานมัสการพระเจ้า แต่ก็ไม่ได้นมัสการในหนทางที่ถูกต้อง ขอให้เราสำรวจตนเองเช่นกันว่า เรานมัสการพระเจ้าในหนทางที่ถูกต้องหรือไม่ หายนะอย่างที่สองคือหายนะของการปฏิเสธ อาโมนทรงขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อจากมนัสเสเมื่อมีพระชนมายุ ยี่สิบสอง พรรษา อาโมนทรงทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตามอย่างมนัสเสราชบิดา ทรงนมัสการและถวายเครื่องบูชาแก่รูปเคารพทั้งหมดที่มนัสเสได้สร้างขึ้น แต่ไม่ได้ทรงถ่อมพระองค์ลงต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนมนัสเสราชบิดา ถึงแม้อาโมนจะไม่ทรงปฏิรูปการปกครอง แต่ความชอบธรรมของพระเจ้าก็มีชัยชนะ หลังจากอาโมนทรงครองราชย์ได้สองปี อาโมนก็ทรงถูกข้าราชบริพารปลงพระชนม์ หลักการที่หนึ่ง ความชอบธรรมของพระเจ้ามีชัยชนะผ่านทางการปกครองที่ไม่ชอบธรรม มนัสเสและอาโมนทรงเลือกที่จะปกครองตนเอง ซึ่งการปกครองตนเองนั้นเป็นคำโกหกของซาตานที่ว่าคุณสามารถเป็นพระเจ้าเองได้ และหนทางของคุณดีที่สุด ในชีวิตของคุณมีช่วงใดหรือไม่ที่คุณหลงผิดคิดว่าหนทางของคุณดีกว่าหนทางของพระเจ้า ถ้าความชอบธรรมของพระเจ้ามีชัยชนะในหัวใจของคุณแล้ว ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร หนทางที่ถูกต้องของพระเจ้าคือหนทางที่ดีที่สุดเสมอสำหรับมนุษย์ทุกคน ส่วนที่สอง ชัยชนะผ่านทางพระสัญญา ซึ่งพระสัญญาอย่างแรกคือ พระสัญญาแห่งพระพร โยสิยาทรงขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อจากอาโมนราชบิดาเมื่อมีพระชนมายุได้แปดพรรษา โยสิยาทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า และดำเนินตามแบบอย่างของดาวิดโดยไม่หันเหไปทางขวาหรือทางซ้าย ในปีที่แปดแห่งรัชกาลของพระองค์ พระองค์ทรงเริ่มแสวงหาพระเจ้าของดาวิดผู้เป็นบรรพบุรุษ และในปีที่สิบสองแห่งรัชกาลทรงเริ่มชำระยูดาห์และเยรูซาเล็ม กำจัดสถานบูชาบนที่สูงทั้งหลาย เสาเจ้าแม่อาเชรา รูปเคารพแกะสลัก และรูปเคารพหล่อทั้งปวง พระองค์ทรงชำระดินแดนให้ปลอดรูปเคารพทั้งในอาณาจักรยูดาห์และในเมืองต่างๆที่อาณาจักรอิสราเอลเคยปกครองด้วย ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่ผู้เผยพระวจนะเสฟัญญา เยเรมี และฮาบากุกกำลังรับใช้พระเจ้า จากนั้นโยสิยาห์ทรงแต่งตั้งชาฟานและมาอาเสอาผู้ปกครองเมืองกับอาลักโยอา ให้ซ่อมแซมพระวิหารของพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ คนเหล่านี้ไปพบมหาปุโรหิตฮิลคียาและมอบเงินที่คนนำมาถวายในพระวิหารของพระเจ้าให้เขาเพื่อนำไปจ่ายให้คนงาน ซึ่งคนเลวีที่เป็นยามประตูได้รับเงินเหล่านี้จากผู้คนที่เหลืออยู่ในอิสราเอลและผู้คนในยูดาห์ วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขานำเงินซึ่งประชากรถวายเข้าพระวิหารออกมา ปุโรหิตฮิลคียาพบม้วนหนังสือพระบัญญัติของพระเจ้าซึ่งประทานผ่านทางโมเสส ฮิลคียามอบหนังสือแก่ราชเลขาชาฟาน ชาฟานจึงนำไปถวายแด่กษัตริย์ ชาฟานทูลรายงานความคืบหน้าของการซ่อมแซมพระวิหาร แล้วอ่านหนังสือนั้นต่อหน้ากษัตริย์ หนังสือดังกล่าวอาจเป็นเบญจบรรณทั้งห้าเล่ม หรืออาจเป็นเพียงส่วนหลักๆของพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ เมื่อโยสิยาได้ทรงฟังเนื้อความในหนังสือบทบัญญัตินั้น ก็ทรงฉีกฉลองพระองค์ นี่อาจเป็นครั้งแรกที่พระองค์ทรงได้ยินพระบัญญัติของพระเจ้า และการได้ยินพระบัญญัติก็ส่งผลต่อพระองค์อย่างรุนแรง การอ่านหรือการฟังพระวจนะส่งผลต่อคุณอย่างไร การถูกเปิดเผยบาปทำให้คุณรู้สึกอย่างไร ระหว่างสำนึกผิดหรือโกรธเคือง ขอให้เราขอบคุณที่พระวจนะสำแดงให้เราเห็นหนทางที่ถูกต้องของพระเจ้านะครับ ความชอบธรรมเป็นการทำสิ่งที่ถูกต้อง และพระเจ้าเพียงผู้เดียวทรงชอบธรรม ปัญหาก็คือ เราไม่สามารถทำสิ่งที่ถูกต้องตามที่พระเจ้าทรงต้องการได้ ถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องในสายตาของโลก หัวใจของเราก็กำลังปรารถนาสิ่งที่ไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระเจ้าทรงทราบข้อจำกัดของเรา จึงได้ประทานความชอบธรรมที่เราไม่สามารถทำได้ ผ่านทางการถวายเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบ คือพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ความชอบธรรมของพระเจ้าก็กลายเป็นของเรา สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำบาปอีก หรือเราจะสามารถดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมด้วยตนเองได้ แต่ทำให้เราเข้าใจว่าเรามีความจำเป็นมากเพียงไรที่จะให้พระเจ้าทรงครอบครองหัวใจและทุกอย่างในชีวิตเรา โยสิยาทรงบัญชาให้กลุ่มข้าราชบริพารไปถามพระเจ้า เพื่อจะทรงทราบรายละเอียดมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่บันทึกไว้ในหนังสือบทบัญญัตินั้น เพราะพระองค์ทรงเข้าพระทัยในพระสัญญาของพระเจ้าเรื่องความยุติธรรม พระเจ้าจึงทรงตอบผ่านทางผู้เผยพระวจนะหญิงฮุลดาว่า เนื่องจากจิตใจของเจ้าน้อมรับ และเจ้าได้ถ่อมตัวลงต่อหน้าพระเจ้า เมื่อได้ยินสิ่งที่เรากล่าวไว้เกี่ยวกับสถานที่นี้และประชากร และเพราะเจ้าถ่อมตัว ฉีกเสื้อผ้าและร่ำไห้ต่อหน้าเรา เราได้ยินแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนี้ เราจะรวบรวมเจ้าไปอยู่กับบรรพบุรุษ และเจ้าจะถูกฝังอย่างสงบสุข ไม่ต้องเห็นหายนะทั้งปวง ซึ่งเราจะนำมายังสถานที่นี้และประชาชนเหล่านี้ โยสิยาจึงทรงเรียกผู้อาวุโสของยูดาห์และเยรูซาเล็มทุกคนมารวมกัน พระองค์เสด็จไปยังพระวิหารพร้อมกับประชากรทั้งปวง และทรงอ่านทุกถ้อยคำในหนังสือพันธสัญญาซึ่งพบในพระวิหาร โยสิยาทรงเรียกร้องให้คนทั้งปวงในอิสราเอลปรนนิบัติพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา พวกเขาติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกเขาตลอดรัชกาลของโยสิยา ในวันที่สิบสี่เดือนที่หนึ่ง โยสิยาทรงนำให้ประชาชนฉลองปัสกาตามที่พระเจ้าทรงบัญชา พวกเขาจึงร่วมฉลองปัสกา เพื่อเตือนความจำว่าพระเจ้าทรงเลือกพวกเขาผ่านทางความสัมพันธ์แห่งพันธสัญญาเพื่อให้ถวายเกียรติแด่พระองค์อย่างไร ซึ่งพวกเขาต้องปฏิบัติตามหนทางที่ถูกต้องของพระเจ้า โยสิยาได้ทรงรื้อฟื้นปัสกาขึ้นมา และพระวิหารก็ได้รับการชำระจนสะอาด พร้อมสำหรับการนมัสการพระเจ้า หลังจากที่โยสิยาห์ทรงจัดระเบียบพระวิหารเรียบร้อยแล้ว กษัตริย์เนโคแห่งอียิปต์ยกทัพมา และโยสิยาห์กรีธาทัพออกไปรบกับพระองค์ เนโคทรงส่งผู้นำสารมายังโยสิยาห์ความว่าพระองค์ไม่ได้ทรงยกทัพมาโจมตียูดาห์แต่ทรงมารบกับศัตรูของพระองค์คือบาบิโลน พร้อมกับเตือนไม่ให้โยสิยาห์ทรงขัดขวางกองทัพอียิปต์ โยสิยาห์ไม่ยอมฟังพระบัญชาของพระเจ้าที่ตรัสผ่านเนโค แต่กลับทรงปลอมตัวเข้าสู่สงคราม พลธนูยิงถูกกษัตริย์โยสิยาห์ และพระองค์ก็สิ้นพระชนม์หลังจากทหารนำพระองค์กลับสู่เยรูซาเล็มแล้ว เหตุการณ์นี้เตือนใจเราว่าเราต้องจดจ่อที่พระเจ้าและพึ่งพาพระองค์ทุกวัน พระสัญญาอย่างที่สองคือพระสัญญาแห่งการพิพากษา กษัตริย์สี่องค์หลังจากรัชสมัยของโยสิยาห์นั้นทรงปฏิเสธหนทางที่ถูกต้องของพระเจ้าและทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้า ในขณะที่การคุกคามของบาบิโลนค่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในช่วงเวลานี้เองที่ผู้เผยพระวจนะเยเรมี ฮาบากุก และเอเสเคียลกำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ กษัตริย์องค์แรกคือเยโฮอาหาสราชโอรสคนสุดท้องของโยสิยาห์ เมื่อเยโฮอาหาสขึ้นเป็นกษัตริย์ พระองค์ทรงมีพระชนมายุ ยี่สิบสาม พรรษา และทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม สาม เดือน จากนั้นกษัตริย์อียิปต์ก็ทรงปลดเยโฮอาหาสจากราชบัลลังก์และแต่งตั้งเอลียาคิมพี่ชายของเยโฮอาหาสขึ้นเป็นกษัตริย์ พร้อมกับเปลี่ยนนามพระองค์เป็นเยโฮยาคิม ส่วนเยโฮอาหาสทรงถูกเนโคคุมตัวไปที่อียิปต์ เมื่อเยโฮยาคิมขึ้นเป็นกษัตริย์ พระองค์ทรงมีพระชนมายุ ยี่สิบห้า พรรษา และทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม สิบเอ็ด ปี พระองค์ทรงทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลนมาโจมตี และจับเยโฮยาคิมพันธนาการด้วยโซ่ตรวนทองสำริด คุมตัวไปยังบาบิโลน ซึ่งเป็นไปได้ว่าดาเนียลก็เป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่ถูกนำตัวจากยูดาห์ไปยังบาบิโลนด้วยเช่นกัน ดังที่เราจะเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมในพระธรรมดาเนียลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง เมื่อเยโฮยาคีนขึ้นเป็นกษัตริย์ พระองค์ทรงมีพระชนมายุสิบแปดพรรษา และทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มสามเดือนสิบวัน พระองค์ทรงทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ให้นำตัวเยโฮยาคีนไปยังบาบิโลน พร้อมกับของมีค่าทั้งปวงจากพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และแต่งตั้งเสเดคียาลุงของเยโฮยาคีนเป็นกษัตริย์ครองยูดาห์และเยรูซาเล็ม เมื่อเสเดคียาขึ้นเป็นกษัตริย์ พระองค์ทรงมีพระชนมายุ ยี่สิบเอ็ด พรรษา และทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม สิบเอ็ด ปี เสเดคียาไม่ได้ทรงฟังผู้เผยพระวจนะเยเรมี และกบฏต่อเนบูคัดเนสซาร์ ยิ่งกว่านั้นผู้นำทั้งหมดของปุโรหิตและของประชาชนก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้ามากยิ่งขึ้น หันไปทำตามขนบธรรมเนียมอันน่าชิงชังของชนชาติต่างๆ และสร้างมลทินแก่พระวิหารของพระเจ้า พระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกเขาได้ส่งทูตของพระองค์มาเตือนพวกเขาครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะพระองค์ทรงสงสารประชากรและที่ประทับของพระองค์ แต่เหล่าประชากรก็เยาะเย้ยบรรดาทูตของพระเจ้า ลบหลู่พระดำรัสของพระองค์ และหมิ่นประมาทผู้เผยพระวจนะทั้งหลาย จนพระพิโรธขององค์พระผู้เป็นเจ้าพุ่งขึ้นต่อประชากรของพระองค์ จนไม่อาจระงับยับยั้งได้อีกต่อไป เมื่อพระสัญญาแห่งความรอดถูกเพิกเฉย พระสัญญาแห่งการพิพากษาก็จะสำเร็จ พระเจ้าทรงนำชาวบาบิโลนมาปราบยูดาห์ พวกเขาสังหารชายหนุ่มในสถานนมัสการ ไม่ไว้ชีวิตแม้กระทั่งเด็ก ผู้หญิงและคนแก่ บรรดาคนที่เหลืออยู่ผู้รอดชีวิตจากคมดาบก็ถูกจับกุมตัวไปเป็นเชลยที่บาบิโลน ผ่านทางการไม่เชื่อฟัง การทำลายล้าง การเนรเทศ และการตกเป็นเชลย ความหวังก็ยังมีอยู่ แผ่นดินได้ชื่นชมกับสะบาโตแห่งการหยุดพักตลอดช่วงปีที่เริดร้างอยู่ จนครบ เจ็ดสิบ ปีตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ผ่านทางเยเรมี ในปีแรกของรัชกาลกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซีย พระเจ้าทรงกระทำให้พระดำรัสของพระองค์ที่ตรัสผ่านเยเรมีสำเร็จ โดยการดลพระทัยกษัตริย์ไซรัสให้ทรงประกาศว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ได้ประทานราชอาณาจักรทั้งสิ้นของโลกนี้แก่ข้าพเจ้าและได้ทรงมอบหมายให้ข้าพเจ้าสร้างพระวิหารถวายแด่พระองค์ที่เยรูซาเล็มในเขตยูดาห์ ผู้ใดในหมู่พวกท่านที่เป็นประชากรของพระเจ้าขอให้พระยาเวห์พระเจ้าของเขาสถิตกับเขาและให้เขากลับไปเถิด หลักการที่สอง ความชอบธรรมของพระเจ้ามีชัยชนะผ่านทางพระสัญญาของพระองค์ คุณแสวงหาคำตอบที่ถูกต้องจากที่ใดในการตัดสินใจแต่ละครั้ง คุณกำลังติดตามโลกหรือพระเจ้า คุณมุ่งมั่นที่จะติดตามพระเจ้าหมดทั้งใจใช่หรือไม่ ถ้าใช่ คุณก็มั่นใจได้เลยว่าพระเจ้าจะทรงนำคุณไปสู่หนทางที่ถูกต้องในทุกการตัดสินใจของคุณ ผู้เชี่ยวชาญในโลกนี้ยังมีข้อบกพร่อง แต่พระเจ้าไม่เคยทรงมีข้อบกพร่อง ดังนั้นแทนที่จะพึ่งพาผู้คนและติดตามหนทางของโลกนี้ ขอให้เราพึ่งพาและติดตามพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์และชอบธรรมอย่างสมบูรณ์แบบทุกเวลาและทุกหนทางนะครับ โยสิยาห์ทรงปกครองอาณาจักรอย่างซื่อตรง แต่ยูดาห์ยังคงตกเป็นเชลยเพราะความดื้อดึง ข้อความสำคัญคือความชอบธรรมของพระเจ้ามีชัยชนะเสมอ ขอเชิญร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงชอบธรรมอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเตือนข้าพระองค์ทั้งหลายให้จดจ่ออยู่กับพระองค์เสมอ ขอพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายในการดำเนินชีวิตทุกวัน เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะพึ่งพาและติดตามพระองค์ทุกเวลาและทุกหนทาง กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ